เหนื่อยป่ะเหนื่อยป่ะลูก
อืม
โอ้โอ้ตั้งใจมากเลย
เอ้ยเอ้ยเอ้ย สู่กำลังโน้มถ่วง
เนี่ยไม่นานเดี๋ยวมันก็คว่ำเดี๋ยวมันก็คลานแล้ว
คอแข็งไวเนี่ย
อืมถ้าคอแข็งเมื่อไหร่นะมันจะไปแล้วแหละ
โอ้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 พยายามจะมุด
อืม เป็นไงเป็นไง
โอ้ยโอ้ยโอ้โห คนเดียวก็ทำได้เอาเอา เอางัดขึ้นมาแล้วลูกแล้ว อือ อือ อุ้ยอุ้ย
สู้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 มา
เอาตั้งใหม่ตั้งใหม่
สู้สู้
เอาลุกมาใหม่แล้วลุกมาใหม่อืออู้อู้ ว้าย
สู้หน้าดูเลยเว้ย
เฮ้ย เฮ้ย อุ้ย
เออนอนเองก็ได้
เออ พอแล้วนอนดีกว่าเอ้ยนอนเองนอนเองก็ได้นี่อ่ะนะ
เหนื่อยละเมื่อยละเมื่อยละ อ่ะ อ่ะลุกมาลุกมาเร็ว เออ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 อุ้ยอุ้ยอุ้ยเสียว อุ้ยอุ้ย อุ้ยมันหนักข้างขวาวะอุ้ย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 เสียว
มีร้องเออด้วย ร้องเออ
เอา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  เอาเอาอุ้ยอุ้ยอุ้ย
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
เออเออร้องเออแล้วอ่ะ อย่าเอาให้ขึ้นนะร้องเออ
เด่งไปเด่งมาขี้ออก
งัดงัดตัวเองขึ้น
เอางัดขึ้นมาเร็ว อุ้ยอุ้ย
เออ
ร้องเออมันเอออะไรเออจะขี้หรือว่าเออลม เอาเหนื่อยเหนื่อยเหนื่อย
เอ้ย เอ้ยเอ้ยเอ้ย
เหนื่อยดูดิ เหนื่อย จ๊ะเอ๋ จ๊ะเอ๋ไหนอยู่นี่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 
เออ
เออ
อ่า
เหนื่อยอ่ะอ่ะเช็ดเช็ดเช็ดปากเช็ดปากกัน
อ่า
อืมเออ
ดูมองอุ้ยอุ้ย
เออ
ลุกอย่างไวอ่ะ
อุ้ยอุ้ยอุ้ยเสียว
เก่งดูดิ
ใจเย็นใจเย็นค่อยๆขึ้นคือมันเหมือนแบบงัดงัดมาทั้งคอเลยไง อ่ะ
เอ
เออ
อ
อ้าว
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
อ้าวสะอึกแล้ว
เอา
อ้าว
อ้าว
หายใจแบบลงน้ำลายไม่ทัน
อ้าว อ้าว
สะอึกซะเลย โอ้ยสะอึกเลยเอา
เออ ไปที่ว่าเอาน้ำมาให้ลูกกินอ่ะ
น้ำไม่
ดูน้ำเอา
ขอดูนะ
อุ้ยเสียว เออ
กินน้ำก่อนกินน้ำก่อน
เออ เออ น้ำลายไหล น้ำลายไหลน้ำลายไหล
อ่ะกิน